เรามี solution มากมาย นะครับ สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับว่ากลุ่มลูกค้า SME นะครับต้องการที่จะอย่างน้อยคือ survive ในช่วง วิกฤตนะครับในช่วง after COVID อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า เราจะเติบโตเราจะ sustain เราจะยังคงอยู่ในธุรกิจ ไปได้ยังไงนะครับ แน่นอนแล้วครับสิ่งที่ทาง dtac Business เรา พร้อมที่จะเข้ามาเป็น partner ในการนำเสนอตรงนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่า Business SIM นะครับก็คือ เป็น solution ทาง Mobility ที่ เชื่อมต่ออย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเรามี solution ในทางธุรกิจมากมายนะครับที่ช่วย เชื่อมต่อสื่อสารให้กับกลุ่มลูกค้า SME นะครับ ก็เริ่มจาก Business SIM นะครับที่ใช้งานทั่วไปนะครับทั้งอินเทอร์เน็ตทั้ง Data แล้วก็ทั้งการ voice calling นะครับรวมทั้ง solution ตัว One Call นะครับที่เป็นโทรศัพท์สำนักงานบนมือถือนะครับ IoT SIM นะครับ Solution 5G Private Network หรืออะไรก็ตามที่ตรงนี้เป็นวิธีการ ที่เราจะนำเสนอ solution ที่เรียกว่า Mobility Connectivity ให้กับกลุ่มลูกค้า SME นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีการ มองไปถึงการปกป้อง ข้อมูลธุรกิจให้ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mobile Security นะครับ Samsung Knox นะครับที่เรา provide ให้กับลูกค้าในกลุ่ม SME ตรงนี้นะครับ รวมทั้ง นอกเหนือจากการที่จะ sustain แล้วเนี่ยนะครับเราต้องพยายามเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ยกระดับธุรกิจของท่านขยายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับโดยการใช้ เทคโนโลยีที่ comprehensive ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Workspace นะครับเข้ามาช่วยในการทำงานร่วมกัน นะครับในกลุ่มลูกค้า SME ในบริษัทเดียวกันทำงานร่วมกันในทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็น SMS Marketing ที่ช่วยท่านทำ Marketing ในธุรกิจของท่านได้อย่าง รวดเร็วมีประสิทธิภาพ แล้วก็เข้าถึงเป้าหมาย นะครับแล้วก็รวมทั้งโซลูชันอื่น ๆ ที่เรามีอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย แม้กระทั่งในช่วงที่เรามีวิกฤต โควิดที่ผ่านมาช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรายังเติบโตธุรกิจนะครับ dtac Business เนี่ยเติบโตกว่า 14% นะครับแล้วก็ เราเนี่ยมียอดขายใน บริการโซลูชันสำหรับ SME ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาเนี่ยนะครับเราเติบโตถึง กว่า 250% 2.5 เท่า นะครับผม